กลางเคยบอกนะถ้าเกิดท่านผู้ว่าจะทำหนักกว่าส่วนกลางเนี่ยทำได้แต่ถ้าเกิดทำเบากว่าส่วนกลางอย่าเสี่ยง
ทำได้
ทำเบากว่าส่วนกลางแล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าจังหวัดท่านเนี่ยมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นหรือว่ามีปัญหาคดีละเมิดเรื่องของเคอร์ฟิวหรือว่าปัญหาอันเนื่องมาจากการไปปล่อยให้ดื่มสุราอะไรเนี่ยเดี๋ยวมันจะยุ่ง นะฉะนั้นเอาให้หนักกว่าส่วนกลางอันนี้ทำได้แต่ถ้าเกิด play safe ก็ส่วนกลางว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้นนะอันนี้ก็ทำไปตามหน้าที่นะครับเรื่องของสุราเนี่ยนะฮะทางด้านของคุณหมอแท้จริงสิริพานิชเลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับท่านได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับท่านบอกว่ารัฐบาลต้องชั่งน้ำหนักว่ามาตรการที่จะทำเนี่ยควรจะเป็นอย่างไรเพราะไม่มีอะไรได้อย่างเดียวหรือว่าเสียอย่างเดียวการปลดมาตรการพวกนี้ต้องดูว่าผลเสียกับผลได้อะไรมันมีต่อส่วนรวมมากกว่ากันหรือว่าส่วนรวมได้ประโยชน์มากกว่ากันเรื่องนี้เนี่ยมีทั้งคนได้คนเสียเหมือนการปิดประเทศนั่นแหละที่หลายคนเสียหายอย่างหนักแต่ก็ต้องเลือกประโยชน์ของส่วนรวมเป็นหลักเชื่อว่ารัฐต้องเลือกอะไรที่เป็นประโยชน์สาธารณะที่สุดต้องชั่งน้ำหนักให้ดีนะครับเรื่องผลกระทบจากการดื่มในช่วงโควิดจะเห็นได้ชัดว่าปัญหาอยู่ที่โอกาสเสี่ยงของคนที่ตั้งวงดื่มเหล้าหรือดื่มในสถานที่ที่คับแคบแออัดส่วนการลดอุบัติเหตุเป็นแค่ผลทางอ้อมที่เกิดขึ้นแต่ก็เห็นได้ชัดว่าเมื่อลดการดื่มอุบัติเหตุลดลงแน่นอนนะฮะว่า ผมทำงานเรื่องลดเหล้าลดอุบัติเหตุก็จะเห็นสถิติว่าคนตายลดลงจำนวนมากแต่ก็ต้องไปดูเศรษฐกิจธุรกิจด้วยว่าเป็นอย่างไรนะครับสำหรับความกังวลว่าเมื่อหยุดขายเหล้าคนจะลงแดงที่สุดแล้วก็พบว่าผลกระทบมันก็ไม่ได้มากอย่างที่กลัวกันแล้วก็หลายคนก็ไปพบหมอไปหาหมอนะครับเมื่อหาซื้อเหล้าดื่มต่อไม่ได้อาการกระวนกระวายที่เคย